สวัสดีครับผมมาป้ากันแล้วนะครับ เมนูทอดไข่ครับ กินข้าวง่ายครับข้าวง่ายผมตอน ทอดไข่ง่ายๆครับผมทอดไข่ ใส่พริกใส่น้ำปลาแล้วก็ ใส่ชูรสน้อยครับผม ครับผมนี่กันครับ บุกเกยบุกเกยใส่หมูสับอะไรเนี่ยครับมันมาล้ำ ผมใส่กระน้ำปลาไม่พอกับหม้อละ พริก ไข่สองแกนครับ วันนี้เบอร์หนึ่งเข้าครับ ซื้อออกมา ห้าบาท แป๊บๆครับผม ห้าบาทก็อิ่มละ เดี๋ยว <coughs> ขออภัยครับผม ติดคอหน่อย กำลังฮัดคลิปเอาดิฮัดฮัดทำคลิป เห็นยูทูบเบอร์เขาเนี่ยผมก็เลยอยากเนี่ยครับเพราะว่าปกติอะ อยากกับข้าวกินเองอยู่แล้วนะอยากจะถ่ายคนอื่นหูคุณหัน เมนูนี่ง่ายๆครับ ล้ำเด้อ เมนูนี่นะผมไม่ได้แก้จะหลิว พริกไทยนะครับ ผมมีสูตรของผม เวลาพริกไทยไปพอคลิปก็น่าครับคลิปที่ผมเนี่ยถอดไข่เนี่ย <coughs> ขออภัยครับไอ ผม มีไอดอลคือ บ่าวเท้าเนี่ย บ่าวเท้าเขา คนอีสานครับ เขาไอ้น้องคลิปกินข้าวที่เนี่ย เขามากินล้ำมาเจนะแต่เขากินดิบนะ เขากินจีนเขากินเป็นจุ กินเป็นจุกินเป็นมักอยากกับข้าว เขากินกัน โอ้ นั่ง คนพอมีความสุขด้วยนะคนกินข้าวผมกินข้าวล้ำย้อนเขาเนาะ <coughs> ครับ คลิปนั่นนะแสน แสนซีซีอีเหรอคน คนละฐานครับที่ว่า มือป่อ <coughs> ป่อเนี่ยกับข้าว ให้กินนะอืม นั่นผมก็ติดตามอยู่ครับ ผมชอบยามกินอย่างนั้นอ่ะ แต่ผมผมนี้ คนจ่วยกับกล้องอ่ะ เลยบ่ถนัด อันนี้ผมมาตั้งกล้องไว้ ถ่ายคนเดียว ถ้ามีคนช่วยถือมันก็จะ หันได้หลายมุมหน่อย ผมว่าทำคลิปแบบเนี้ยง่ายๆโอเคดี เอาไว้เผื่อ มันมันก็ดีอย่างครับเอาเก็บไว้ใน ใน YouTube นี่ มันบ่หายไปไหนดิ เผื่อ ใหญ่มาวันหน้าเขาได้พอ ถ้าเราเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ในคอมอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันลุเลยนะ ลุป๊บมาไม่ได้พอ พออย่างเงี้ยแบบนี้ อืมอืมไข่ มีต้มไก่ตัวเหลือมาแอมหน่อย อยากสดน้ำ อืม หวานคือเก่าครับ ทอดไข่ <coughs> กิน สองแกน กับข้าวห่อ ผมจะกินเสี่ยงนะ กินมาที่นั่น นี่เหลือต้มห่อ เดี๋ยวเราคนมากินครับ ผมยังมาตื่นเดี๋ยว สิบโมงเกินแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวหมดแล้วเขา กินข้าวเหนียว คนเหนือผมคนแปรนะครับท่านว่าคนเหนือ กินข้าวเหนียว มันอิ่มแน่นอิ่มเมินดิ ท่านว่า จะกินข้าวสวย มันก็อิ่ม มันอิ่มบ่เมินเนี่ยมันว่าเนี่ยการมีแห้งนี่นะ ใช่ใช่ ผมกินทั้งสองอ่ะ อิ่มเหมือนกันเนาะครับห้อง อืม หมดแล้วครับ ห้าบาท ทดน้ำต้มไก่ด้วย ลงคอครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเข้าหมดละ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ YouTube น้องใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ